จาก สี่ ล้านเหลือ ห้าแสน บาท รถเบนซ์ E-Class E สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ ปี สองพันสิบสอง น่าซื้อหรือยัง ถ้าซื้อมาแล้วจะโดนค่าซ่อมหนักประมาณกี่แสน ตอบไปเลยครับว่ารถเบนซ์ E-Class น่าซื้อมากๆ โดยเฉพาะรถเบนซ์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินล้วน หรือดีเซลล้วน ไม่ใช่ดีเซลไฮบริดเนี่ย บอกเลยว่าซ่อมจบนะซ่อมไม่บานปลายค่าเฉลี่ยในการซ่อมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทต่อกิโล ถ้าสมมุติว่าคุณซื้อรถเบนซ์ E-Class เลขไมล์สักประมาณ สองแสน กิโลเนี่ย คุณเตรียมเงินค่าซ่อมประมาณ สองแสน ถึง สี่แสน บาท จุดไหนที่เขาซ่อมมาแล้ว คุณก็ไม่ต้องซ่อม จุดไหนที่มันยังไม่ซ่อม คุณก็ซ่อม หลักๆ มันก็จะมีในส่วนของหัวฉีด หัวฉีดสี่หัวเนี่ย หัวฉีดหัวหนึ่งเนี่ยประมาณ สามหมื่น ถ้ามันไม่เสียคุณก็ไม่ต้องซ่อม ซ่อมเฉพาะตัวที่มันเสีย ค่าซ่อมมีตั้งแต่หลักหมื่น ต่อมาก็เป็นปั๊มน้ำ วาล์วน้ำ ออยเครื่อง ออยเกียร์ อย่างละหมื่นกว่าบาท พวกนี้ไม่ถึง หนึ่งแสน บาท ก็คือถ้าเขา service มาดีนะ ในหมวดเครื่องยนต์เนี่ย คุณก็อาจจะไม่โดน แต่ถ้าหากว่าเขายังไม่ service เลขไมล์ สองแสน ใช้งานหนักๆเนี่ย ก็เตรียมไว้เลยในส่วนของเครื่องยนต์ในประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ในส่วนของพวกช่วงล่าง อย่างเช่น โช้คคู่หน้า โช้คคู่หลัง ลูกหมากกันโคลง เหล็กกันโคลง พวกปีกนกบนปีกนกล่าง พวกบูชต่างๆ ก็เตรียมไว้ประมาณสัก หกหมื่น บาท แต่ทีนี้ทั้งนั้น ผมว่าจากประสบการณ์ที่ผมทำการตลาดมานะ ประมาณ สองแสน นี่เอาอยู่ท่านผู้ชม แต่อย่าเลือกรถเลขไมล์เกิน สองแสน นะ พยายามเลือกรถที่มันสวิตถึงแล้วก็เลขไมล์น้อย คุณก็จะไม่เจอค่าซ่อมหนัก จาก สี่ ล้านเหลือ ห้าแสน บอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว